สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุขุสุขคนเนาะครับมื้อนี้โจอีสานบ้านนาก็ สิพาไปใส่กุ้งครับพี่น้องแต่ตอนนี้ก็ต้อง เตรียมหัวอาหารเนาะครับเอา ใส่มุงกันครับผม นี่ครับ ตัวนี้จะเป็นหกลูเนาะครับพี่น้อง มีอยู่สิบหลังที่แรกก็ สั่งมาหลายอยู่พี่น้องมันขาดเบิดเนาะอันนี้อันใหม่ครับผม เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิพาไปใส่กุ้งเนาะครับเนาะ นี่ครับหัวอาหารปลาดุก นี่ครับเป็นเหยื่อเนาะ สิเอาลวดหอยเอาพี่น้องเพราะว่าที่แรกใส่กิ๊บหนีบตั้งแต่นี่ปูมันหนีบขาดเบิดเลยพี่น้องเลยต้องเปลี่ยน ใหม่เนาะ เอาลวดหอยเอาครับผม
ทำดีๆทำดีๆ
นี่ครับ แล้วเหรอครับพี่น้อง
ยายทิ้งแล้วก็มาหาแม่
นะครับหลังที่สองแล้วครับเตรียมหัวอาหาร ก่อนพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปใส่อยู่ห่วยหมองเก่าแล้วครับพี่น้อง ผู้ใดที่เข้ามา ติดตามแล้วก็อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้โจอีสานบ้านนาเด้อครับพี่น้อง ครับ เตรียมหัวอาหารกัน เอาขออนุญาตเตรียมหัวอาหารใส่ในมุ้งก่อนพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปใส่เนาะครับเนาะ ไปพอกันอยู่ห้วยครับพี่น้อง เอาพี่น้องตอนนี้ผมก็ <coughs> ได้มาหอดไม้แล้วเนาะครับเนาะเดี๋ยวผมสิพาไปใส่เด้อครับเด้อพี่น้องเลย นี่แหละครับ ใส่น้ำห้วยนี่ครับผม ใส่น้ำห้วยเนาะ ใส่หมองท่าไอ้ ควายลงลงกินน้ำเนาะครับจะมีท่าควาย เขาเจ้าปล่อยควายเขาเจ้าไม่เลี้ยง ไว้ตามทุ่งเป็นปล่อยลงกินน้ำครับพี่น้อง วันนี้ ตอนมันลงมันก็สิ มุดน้ำเนาะหรือว่า ขี่ลงน้ำแน่แหละครับพี่น้องแต่ว่ากุ้งมันกะสิมานี่แหละครับแถวแถวมืออู้ป่าพี่น้องป่าพุ่นนะ ปลาคอนี่ครับพี่น้องเนาะ ปลาคอครับเอาไปเบิ้งน้ำกันครับพี่น้องนี่นะครับ ผ้าใส่เนาะ ใส่เบิ้งมองนี่นะครับ นี่น้ำตื้นๆนี่ครับพี่น้อง เบิ้งน้ำกันเด้อครับ ครับพี่น้องย้อนแสงครับผม <laughs> อาจจะย้อนแสงในจักหน่อยเนาะครับบ่เป็นหยังครับผมเอา ไปเบิ่งน้ำกันต่อครับพี่น้องหลังที่สอง นี่ครับ หลังที่สองผมจะใส่ไว้หมองนี้เนาะครับ พี่น้อง แล้วล่ะพี่น้องสองหลังแล้วครับ ไปรุ่นหลังที่สามกันต่อครับพี่น้อง พาไปใส่ไปเรื่อยๆเนาะเป็นบิเออ อะไรปากนอบาน ครับพี่น้องหลังที่สามผมก็จะใส่ไว้นี่เนาะ มุมนี้ครับผม ไปเบิ้งน้ำกันครับพี่น้อง แล้วล่ะครับผม ผมก็ บ่ใส่ให้มันจมเนาะ บ่ใส่ให้มันมิดปากรูครับผม เพราะว่า เพื่อปลามันเข้าไปมันจะตายเนาะ ต้องเพื่อปลาเข้าพร้อมครับ อันเพื่อปลามันเข้าไปแล้วมันจะตาย แต่ว่าพวกปลาขาวปลาสร้อยเขามันบ่เป็นหยังเนาะครับแต่ว่าขั้นพวกปลาคอปลาดุก เข้าไปนี่เรียบร้อยเบิดครับผม เอามาเบิ่งน้ำกันอีกพี่น้อง อาจจะย้อนแสงแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเลย ครับผม ใส่ไปเรื่อยๆเนาะ มื้อเช้ากับสิผ้ามายามแต่ดึกๆพุ่นละครับผม เดี๋ยวแล้วครับ ใส่ไปเรื่อยๆครับผม ตอนนี้ก็เริ่มค่ำเนาะค่ำไว้ขนาดครับผม มาเบิ่งน้ำกัน มาลุ้นน้ำกันเด้อมื้ออื่นเช้าพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิพามายามแต่ดึกๆครับผมเพราะว่าต้องมาแต่เช้าเนาะเพราะว่าไปเฮ็ดงานพร้อมเนาะครับ เอามาเบิ่งน้ำกันต่อครับพี่น้อง ไปเบิ่งน้ำกันต่อครับผม จังใดมื้ออื่นเช้ากะคือว่าล่ะครับผม จะมาแต่เด็กครับ ประมาณ ตีสี่ จะตีห้าพุ่นแล้วครับพี่น้อง เนาะ เพราะว่าต้องฟ้าวเนาะ ต้องทำเวลาครับผม เอาพี่น้องจังใดกะมื้ออื่นเช้าเดี๋ยวสิพามายามน้ำกันเนาะครับเนาะตอนนี้ผมก็ได้ใส่ ไก่สิเบิดแล้วแต่ขออนุญาตใส่ก่อนเนาะเดี๋ยวมันมันจะค่ำครับพี่น้องเดี๋ยวมื้ออื่นเช้าสิพามายามตอนเช้าครับผม มื้ออื่นเช้ากะมาลุ้นน้ำกันเด้อครับผม สำหรับตอนใส่นี่ก็ขออนุญาตใส่ให้มันเบิดทุลังก่อนเนาะครับเดี๋ยวมันจะมืดก่อนครับผม
สวัสดียามมื้อเช้าครับผม โจอีสานบ้านนาก็สิพามายามกุ้งครับพ่อแม่พี่น้อง มาลุ้นมาเบิ่งนำกันครับผม ว่าสิมีโตบ่เขาบ่เนาะครับเนาะ ครับพี่น้อง ใส่ไว้นี่นะครับ สิมีตัวเขาบ่มาเบิ่งนำกันพี่น้อง โอ้มีอยู่ครับพี่น้อง มีอยู่เนาะครับเนาะ แต่บ่หลายครับผม นี่ครับ พี่น้องไปเบิ่งหลังที่สองกันครับผม ส่งหน่อยนะ อู้หลังนี้เขาหลายอยู่ครับพี่น้องนะ เต็มเลยครับ มันมันพี่น้องมันมัน หลังนี้เขาหลายเนาะครับเนาะ นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง กุ้งสดๆงามๆครับผม เอาไปรุ่นหลังต่อไปครับผม เบื้องหลังนี่สิเขาหลายหมดเนาะครับเนาะ อึ๊บ อู้ เงียบกริบ เขาอยู่ครับตัวบลายเนาะ พี่น้องครับมาเบื้องหลังนี้ครับผม มันลุ่นมายามน้ำกันต่อนะครับเนาะ หลังนี้สิเป็นจังได มาเบื้องน้ำกันครับผม จะโดดดงเดงดงเดงบ่ โอ้ พอมีโตอยู่ครับผม ถือว่าเขาอยู่เนาะครับเนาะ นี่ครับ นี่ครับพี่น้องเขาอยู่ตัวปลายเนาะครับเนาะ ไปเบื้องหลังต่อไปน้ำกันอีกครับผม หลังนี้จะเป็นจังใดพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งน้ำกันครับผม หอย โอ้พอมีโตคือกันครับผม เอานี่ครับ กลุ่มสดๆงามๆครับพี่น้อง พอมีโตเขาอยู่เนาะครับเนาะ ขออนุญาตเก็บหอยออกกันครับผม นี่ครับพี่น้องกุ้ง ครับผม ตัวขาวๆใสๆงามๆเนาะครับเนาะนี่ครับ ไปลุ้นน้ำกันต่อครับผมเบื้องล่างต่อไปครับ อ่าอันนี้ก็พ่อมีโตอยู่ครับผม เนาะ นี่ครับ
ขออนุญาตเก็บหอยออกเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับผม เขาอยู่บ่หลายเนาะแต่ว่าก็ ถือว่ามีโตเขาอยู่ครับผมก็ สุดยอดอยู่ครับพี่น้องกุ้ง ตัวใสๆงามๆครับผมไปเบิ่งกันต่อครับผม พี่น้องมาเบิ่งหลังนี่ต่อครับผม มันสิมีตกเข่าบ่เนาะครับเนาะ เอา สิมานบ่ เอาเบิ่งน้ำกันครับผม สิมานหรือสิเป็นจังใดครับหลังนี่ครับพี่น้อง เอา โอ้มีโตอยู่ครับพี่น้องอ่ะโดดอยู่ครับ ก็ถือว่า มานอยู่ครับพี่น้อง ขออนุญาตเก็บหอยเอากันครับผม หอยมันเข้าไปเนาะ พี่น้องกุ้ง ตัวงามๆเลยพี่น้องเลย เอาจังใดกะ สิพาไปเทเบิ่งอยู่บ้านเนาะไปเบิ่งน้ำกันต่ออยู่บ้านครับผมสิพาไปเทเนาะว่าสิได้หน่อยได้หลายส่ำใดครับผม ไปลุ้นกันต่ออยู่บ้านเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องสิพามาเทกุ้งครับผม นี่ครับกุ้งสดๆงามๆเนาะพี่น้องเนาะตัวขาวๆใสๆเลยครับผม ครับผม นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ มันก็เข่าบ่หลายเนาะครับเนาะแต่ก็พอได้ อยู่ครับ นี่ครับผม นี่ครับพี่น้อง หลังนี้เขาหลายอยู่ครับ นี่ครับ กำลังไข่ผมพี่น้องกำลังจะไข่เนาะ ตัวใสๆงามๆเลยครับผม นี่ครับผม นี่ครับ ครับ เอานี่ละพี่น้อง นี่ครับ เสาเมื่อนี้เนาะก็ได้พอได้ก้อยอยู่ครับผม มันบ่ค่อยเข่าเนาะ นี่ครับผม กุ้งตัวสดๆงามๆตัวใสๆเลยครับพี่น้อง นี่ครับปลากระเข้าครับ ปลากระเดือดเนาะครับเนาะกับปลาเค็ง ขาวหน่อยครับผม นี่ครับ กุ้ง งามๆพี่น้องเลยตัวใสๆเลยครับผม เอาจังใดกะคลิปนี้โจอีสานบ้านนาก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ